ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ผมโจนะครับ จาก jowatch168.com นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับการถอดใส่สายนาฬิกา Luminox นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ Jowatch นะครับ มีเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการรับตัดสายหนังนะครับ สายแต่ง Modify นาฬิกานะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ ที่ได้เห็นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Luminox นะครับ โมสายแต่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะแต่งสายนาฬิกานะครับ เรามีทุกแบบนะครับนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่ wellstrap.com นะครับ ตาม สะกดตามด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้นะครับจะว่าด้วยการเปลี่ยนสายนาฬิกานะครับ เปลี่ยนสายนาฬิกา Luminox นะครับ คือมีหลายท่านครับ สายขาดนะครับ พอสายขาดปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนสายนะครับ ทีนี้ตอนเปลี่ยนเนี่ยครับ เปลี่ยนเองไม่เป็นครับ โจก็เลยมาทำรีวิวนะครับ ง่ายๆครับทำให้ดูเลยนะครับ เพื่อที่ว่าท่านจะทำเองได้โดยที่ ไม่ต้องไปรอที่จะต้องไปที่ร้านหรือว่าไปเสียตังค์จ้างเขาทำนะครับทำเองเลยครับง่ายๆ นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะให้ดูก่อนว่าข้างในสายนั้นน่ะสมมติอย่างนี้นะฮะมีสายอยู่อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ข้างในเนี่ยมันมีอะไรนะครับ ข้างในมันก็จะจำลองให้ดูนะครับ ผมก็เลยถอดสายออกมาก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ข้างในมันจะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวต้องซูมกล้องนิดนึงครับ ข้างในจะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยครับ เห็นเหล็กไหมครับ เหล็กชิ้นนี้มันจะสอดอยู่ในสายนะครับ วิธีการคือเราต้องเอาไอ้เหล็กชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ สายถึงจะหลุดออกมา สิ่งที่เราต้องมีนะครับ แบบบ้านๆง่ายๆเลยคือไขควงปากแบน นะครับนะฮะไขควงปากแบนอย่างนี้นะฮะ นะครับ ตัวสปริงตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าสลักนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า spring bar ไอ้สปริงสีเงินเนี่ยนะฮะ spring bar ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ ลองสังเกตด้านหัวของด้านท้ายของ spring bar นะครับ มันจะยืดหยุ่นได้ครับ เนี่ยฮะจะยืดหยุ่นได้ เห็นไหมฮะ ยืดหยุ่นเข้าออกอย่างนี้ได้ วิธีการ concept ก็คือว่า เมื่อสปริงเนี่ยเข้าไปนะครับ มันก็จะไปถ่างตัวเต็มที่ แล้วก็ล็อกสายนาฬิกาเราไว้ วิธีการทำก็คือว่า เราเอาไอ้ไขควงอันนี้ฮะมาถึงใช่ไหมฮะ เราก็เอาไปเกี่ยว เอาไปสะกิดตรงนี้ครับ แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ นาฬิกาก็จะหลุดออกมานะครับ สายจะหลุดออกมาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจำลองภาพเหตุการณ์แบบไม่มีสายกันนะครับ จะได้เห็นง่ายๆ ก็เกี่ยวเงี้ยครับ แล้วก็ดึงออกมา นะครับพอดีผมมองผ่านกล้องมันจะไม่ชัดต้องมองของจริงเนี่ยครับหลุดละ หลุดแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บนะครับ แล้วสายก็จะออกอันนี้เดี๋ยวผมลองทำ ของจริงดูดีกว่า ของจริงอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็เอามือเกี่ยวสายไว้นิดหนึ่งให้มันเกิดช่องว่างขึ้นมานะครับแล้วเอาไขควงปากแบนเนี่ย เข้าไปนะครับแล้วสะกิดปุ๊บออกแล้วครับ เห็นไหมฮะออกแล้วนะครับ วิธีการสะกิดนะครับเวลาตั้งไขควงอ่ะ นะครับพี่ก็ต้องเอาด้านแบนน่ะนะครับเข้าไปขวาง เหล็กตัวนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับด้านแบนนะครับนะขวางเหล็กลักษณะนี้ นะครับ ด้านแบนนะครับขวางเหล็กนะครับ บางคนเอาไปทำอย่างเงี้ยครับเอาด้านแบนไปทำเงี้ยเคลียร์ทั้งวันก็ไม่หลุดนะครับอย่างเงี้ยฮะไม่มีวันหลุดนะฮะ ต้องเอาด้านแบนขวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขี่ยออกงี้ ปึ๊กมันก็จะหลุดนะครับ ทีนี้ตอนใส่ก็เช่นกันครับตอนใส่เนี่ยอย่างนี้นะฮะเป็นสองฝั่งใช่ไหมฮะก็เอา สายสอดเข้าไปในรูเอาเหล็กสอดเข้าไปในรูแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงบ่าของนาฬิกาเนี่ยมันจะมีรูอยู่เห็นไหมฮะเห็นรูไหมฮะ ก็เอาใส่เข้าไปอย่างนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็เอานี้วางอย่างนี้นะครับสองนะครับทีนี้ตอนนี้มันจะไม่เข้าครับถ้าเราไปใช้ไขควงกดนะครับโอกาสที่นาฬิกาจะเป็นรอยมีนะครับ เราก็จะใช้วิธีการคือ ใช้เล็บกดเลยครับ เพราะว่าเล็บเราเนี่ยมันอ่อนนะครับโอกาสที่เล็บจะทำให้นาฬิกาเป็นรอยเนี่ยจะน้อยมากนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเสร็จปุ๊บ เราก็หาตำแหน่งของสปริงครับให้มันตรง กับตัวรูข้างในมันก็จะดังแกรกนะครับก็จะอยู่เลย อันนี้ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับแกรกนะครับก็จะอยู่นะครับก็จบ เป็นอันจบพิธีนะครับ ผมเอาสปริงให้ดูอีกทีนะครับสปริงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตรงหัวท้ายสองฝั่งเนี้ยมันจะยุบตัวได้นะครับแค่เขี่ยตรงนี้ออกแล้วเอากลับเข้าไปครับทีนี้เวลากลับเนี่ยต้องเช็คดูนะครับว่า มันอยู่ดีหรือยังนะครับโดยการที่ว่า สอดเข้าไปให้มันดังแกรก นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่แกรกดึงออกมาปุ๊บมันก็จะหลุดแบบนี้นะครับ วิธีการทำคือต้องให้มันดังแกรกนะครับ แล้วต้องลองเช็คดึงดูนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับแบบจำลองภาพ นี่นะครับปุ๊บ แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ กลับเข้ามามันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ กดดังแกรกเข้าไปนะครับ ลองดูนะฮะเอาให้สปริงเนี่ยมันไปอยู่ตรงกันกับตัวรูนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ เห็นรูนะฮะแก๊กเห็นไหมฮะแก๊กเข้าแบบนี้ครับก็อยู่แล้วครับ นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ท่านเปลี่ยนสายในการเล่นเองที่บ้านได้สนุกๆนะครับโดยที่ไม่ต้องง้อหรือไม่ต้องรอให้ไปถึงช่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ